สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 19 เดือนสิงหาคม อย่าลืมนะครับ ใครที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะครับ VT Market เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 50 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน Forex for You กับโปรโมชั่นใหม่นะครับผมชิงทองคำมูลค่าสูงสุด 10,000 US ดอลลาร์นะครับเพียงเข้าร่วมการแข่งขันการเทรดทองคำไปกับเราเท่านั้น XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน และอย่าลืมนะครับผมตอนนี้ท่านใดที่กำลังมองหาในส่วนของคอร์สเรียนเกี่ยวกับ Elliott Wave อยู่นะครับทุกท่านในวันที่ 4 กันยายนนี้วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับเรามีบันทึกวิดีโอย้อนหลังด้วยนะสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกนะครับใครสนใจ ติดต่อแอดไลน์ ID ด้านล่างนะครับราคาเพียง 1,600 บาทเท่านั้นจากราคาเต็มก่อนหน้านี้นะครับทุกท่านหลายพันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้เราหาคอร์สราคาถูกที่มีคุณภาพให้กับนักลงทุนแล้วนะ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับสถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้ US ดอลลาร์ดูเหมือนว่าจะมีการขยับปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตารางนะครับในขณะที่สกุลเงินสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยอยู่บริเวณที่ท้ายของตารางต้องบอกกับนักลงทุนก่อนนะครับว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับตอนช่วงจังหวะที่มีการประกาศในส่วนของตัวผลการประชุมนะฮะ สกุลเงิน US ดอลลาร์เนี่ยมีการปรับตัวอ่อนค่าครับทุกท่านอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับก็เลยผลักดันทำให้ราคาทองคำในช่วงเช้านี้มีการขยับปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาด้วยนะครับถามต่อว่าเอ๊ะคุณครับแล้วทองคำแข็งค่าขึ้นมานี่มันจะแข็งได้ยาวนานหรือเปล่าก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าจากผลการประชุมแล้วเนี่ยนะฮะดูแล้วออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับทองคำนะครับเพราะว่ามันสะท้อนให้เราเห็นเลยครับว่าทางด้านของคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินสหรัฐนะครับหรือว่า FOMC เนี่ยเริ่มเห็นพ้องตรงกันนะครับว่าอาจจะให้มีการเริ่มทำ QE tapering กันภายในปีนี้เลยทีเดียวมีการระบุไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่ามันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเหมาะสมนะครับเวลาที่เราจะลดการเข้าซื้อสินทรัพย์เนี่ยก็จะลดพร้อมๆกันเลยไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรรัฐบาลหรือว่าจะเป็น MBS นะครับ Mortgage Backed Security ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีการซื้ออยู่ด้วยวงเงินกว่า 120,000 ล้านเหรียญสหรัฐต่อเดือนนะครับผมแต่ก็จะยังไม่ได้มีการระบุระยะเวลาชัดเจนนะแต่อย่างน้อยเนี่ยตลาดก็เริ่มที่จะขานรับแล้วนะครับว่าในปีนี้ยังไงไม่พ้นนะครับธนาคารกลางสหรัฐจะต้องมีการทำ QE tapering อย่างแน่นอนก็เลยเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้ตลาดหุ้น Wall Street นะครับในช่วงของคืนที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวเข้าสู่แดนลบกันไปทั้ง 3 ตัวเลยนะครับเป็นแท่งเทียนสีแดงยาวๆเลยส่วนทางด้านของดัชนี Dollar Index นะครับก็มีการเทขายทำกำไรไปก่อนหน้านั้นหลังจากนั้นก็ย้อนกลับขึ้นมานะครับทุกท่านปัจจุบันนี้ก็วิ่งขึ้นทำเนี่ยไฮใหม่ระหว่างวันนะครับแถวๆประมาณ 93.3 เข้าไปแล้วนะครับในฝั่งของยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับตอนนี้ราคาเนี่ยมีการหยุดวิ่งชั่วขณะนะฮะวิ่งอยู่ที่แถวๆประมาณ 1.2620% ครับก่อนที่ราคาเนี่ยจะหยุดวิ่งไปถามต่อว่าแล้วถ้าแบบนี้นี่มันจะส่งผลกระทบยังไงกับทองคำครับผมก็อยากจะให้นักลงทุนดูในส่วนของดัชนี Dollar Index เป็นหลักนะครับเพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าตลาดเนี่ยกำลังจะกลับมาเล่นข่าวของ FOMC ในช่วงของคืนที่ผ่านมานะครับก็เลยทำให้ดัชนี Dollar Index เนี่ยขึ้นครองอยู่บริเวณที่หน้าของตารางเลยครับนี่ก็คือในส่วนของตัวการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดนะครับทุกท่านเดี๋ยวมีข่าวอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเราจะทำการแจ้งให้นักลงทุนทราบกันอีกสักครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ